แย่งเลย ง่ายทำอะไร
เบิ่งหนูครับเบิ่งหนู
โอ้ย
หนูสายพันธุ์ยักษ์
หายไปอย่าง
หนูขี้เหือน สูบในตีละ กินไหม
ห่วย
หัวอาหารนี่
ยังงาม
อือกัดได้ปะ กัดได้ปะ สู้มันเริ่มนะสู้มันนะกับเบิ่งเออจับดีๆได้กล้องโต๊ะก็มี กัดตัวนี้ ไอตัวลาย
พวกเวียนน้ำจีบเขียวลงไปกินหน้าไว้เข่าแถวโคน
ไอตัวผู้อยู่ไสวะ ตัวเมียบ่
ตัวผา
ตัวผู้อยู่ไสนี่ มันก็บ่ถงเสียว
บูนะ
โอ้ยหำตัวลง
มาทองกันหน่อย พวกน้องก็ได้ขึ้น ดอกดูเศร้ากันแล้วกินเศร้า กูนี่กูโจ๊กว่ากูตัววัวกูซื้อเด้
ตัวไหนตัวเมียตัวมันกัดอยู่
กินเบิดแล้ว
ตะของมึงได้นี่
อือหือ ตัวเมียบ่ เอาเอาไว้อย่างนี้แล้วบ่น้ำก็มีตูนตามตักน้ำมา
เศร้าเลยวะ
ยัง เอามาดู
เดี๋ยวกูมา
นี่
ใจเลยใจเลย
ตัวนี้มัน เดินทางเลยนี่น่าจะ
โอ้ยพี่ผมก็
โคตร เตรียมตัวโคตรตัวไหนวะนี่ลูกวัว ตัวไหนวะ ไหน ไหนดูดูตูดดิ
แม่ผมเลย
ตูด ตูดของเธอน่ะ อีจูนี่ จูนี่มา เนี่ยมนุษย์ตด
เนี่ยมันขาห้างแล้วนะเอาไว้เอาไว้มันขาห้างแล้ว
บัวเบิ่งตัวไหนมันถองตัวนี้โอ้เดี๋ยวนะ ไอ้เบิ่งเลยโอ้
อ่ะ
กัดกูซะ
ชม กัดเจ้าตายแอะ
เคยใช้ว่า
มึงตูด
มึงตูดดิตูดท้องหรือเปล่า
มันมาไปไหน
ตูดท้องหรือเปล่า
เราเพิ่งนั่งเด็ด
โลโตละโลโตละห้าโลนะเนี่ย อืม ตัวนี้บ่ หนาวเลยโอ้สงสัยตัวนี้เลย นี่ตัวนี้เตรียมตัวแล้วนี่ นี่นะนี่นะ เอามันก็ดี
บ่มี
เอาเอาทำเอา นี่คืออาหาร นี่คืออาหาร กล้องจับหน่อยครับอืม นี่กินสามตรง มัน
มือก็ได้ว่ามันคือว่า
มันไหยัวมันหัวใหญ่เออ
ปลาเพชรเลยด้วย
ไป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 
เฮ้ยตัวนี้คือโหดเลยวะ สายโหดเลยวะ
โอ้
เจอสายโหดเราแล้ว หนูยังนี่
โอ้ยมาเตน่า เรื่องเจ้าผูก
โอ้ย
โอ้หนูสายโหดตัวนี้
ไปเห็นมันนะไปยังไงดิ
แบบสู้เลย
หนูสายโหดว่าหนูนี่ ปล่อยมันไป
มึงกันนี่
หนูสดดีกว่า
เมื่อไหร่มันจะครับ
หนูตัวไหนมันถ่อง นี่
บ่จากดอก
เอา
โอ้โหมันทองดอก แล้วก็ออกโอ้ยนี่นะตามนะก็ถึงหามึง
เอออะไรเลยเหรอมีตัวอยู่นี่เนี่ย
เบียดมันนะตั้งตัวเดียวนั่นเด้อ ตัวนึงเป็นกี่หัน
คนอัดคลิปนี่สิไม่เฮ็ดแต่ไหนแค่นี้
ตัวนึงเป็นงานตายละ
ตัวเดียว
เดี๋ยวมันหนักตัวเดียวกันยังวะ
ตัวผู้กับตัวแม่
แม่วะ
ตัวตัวผู้มันไม่ใส่หมด นี่เด็กลูกมัน เงี้ยวันที่ล่ะลูกมันนี่
บ่เห็นนะ
กล้องกล้องเลย
ไปตาม ยับหนีได้จ้ะ
นี่ลูกมัน
เดี๋ยวเหี้ยควายนี่จะใส่ละตายไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยอู้หู
ว้า
เฮ็ดตัวหัวหน้าบึง
กล้องเก่งเพ่งโอ้ยใหญ่แล้วเว้ย
มันใหญ่ตัว
ซูมในกล้องซูมเนี่ย เบิ่งกล้องที่ไหนอีหนู
เย้
จะสร้างเถอะ
เฮ้ยใหญ่แล้วเว้ย
มันสั่ง ไม่ได้บังตัวนี้จักเถื่อ
มันได้เบิ่งตุ่มดู
หกร้อยเลยนี่ตัวละร้อยเลย
ตา ตอนนี้หรอ
คนโทรมาถามอยู่ว่าคือจอยแต่ว่า
ได้ตาเนี่ย
ลูกมัน
แม่น
แม่งคือจอยแต่ว่า
ไม่หู
ผมรู้เลย
มันกินกระปูอย่าเห็น ที่ว่าหากระปูมันกินกินนี่
นี่มันหมิ่น
มันกัดที่นอนสวยเลย
เอาเอาเอาซื้อซื้อ
ถามมันลูก
โอ้ยไม่เดินอย่างนี้
เอาเวทลูกมันคือไง
เหี้ย
นอนก็ว่า
บางมาบ้องลูกมัน
ไปเฮ็ดได้ด้วยพุ่นน่ะมันสิกัดเอา
ลูกมันเป็นจะสั่งเถอะเด้ ลูกมันเป็นจะสั่ง มันไงขึ้นแล้วนี่ลูกมัน
ไปเว้นว่าตัว
นี่
ใหญ่ไว้เว้ย
ไอ้เหี้ยกูมาเนี่ยไอ้เพื่อนที่กินตายครับเนี่ยดู ถ้าเราหากินเองได้ไหมเพื่อน ให้ไปเขี่ยคอนั่นนอนก็ อ้าวแม่ไอ้ตายเกือบสนา
จบคลิป